สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สี่นะคะ วันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ อ่ะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นไปนะคะ ตัวเด่นก็คือ อ่า สองสี่เจ็ดหนึ่งแปดสอง วิ่งลูด วิ่งลูดแปดกับสองฟันแปดนะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานเขาเข้าตัวไหนบ้าง อ่า เมื่อวานเข้าสามตัว รอบ รอบเฉพาะกิจนะคะ บน สี่แปดหนึ่ง แล้วก็ รอบปกตินี่ไม่เข้านะคะ รอบปกติไม่เข้า อ่า รอบพิเศษไม่เข้านะคะ อ่า ทีนี้เรามาดู รอบพิเศษไม่เข้า เข้ามาเข้ารอบปกติหนึ่งสองนะคะ รอบปกติหนึ่งสอง แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี สองแปดนะคะ รอบ วี ไอ พี สองแปดเนาะ อ่า ส่วนเจ็ดแปดก็วิ่งรูดแปดก็เข้านะคะ โอเค เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้แอดได้ตัวเด่น หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ วิ่งรูด เดี๋ยวนะ อ่า วิ่งรูดห้ากับหนึ่งนะคะ วันนี้ จับวินในตาราง สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกหนึ่งหนึ่งหก สามห้าห้าสาม สามห้าสาม ห้าหกหกห้านะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง อ่า สามหกหกสาม แล้วก็ หกศูนย์ศูนย์หก กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วมีตัวไหนบ้าง อ่ะ สี่สี่นะคะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เนาะ โอเค ตัวเด่นนะคะ หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่ง วิ่งรูด หนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะคะ วันนี้แอดให้ฟันห้านะคะ โอ้ เสียงดังจังเลย ฟันห้าเนาะ ตัวเจาะก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อืม สามห้าห้าสาม แล้วก็ ห้าหกหกห้านะคะ ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ทุกคนก็ไปจับได้นะคะ แต่แอดเน้นนะคะ เน้นวิ่งรูด เออ เน้นวิ่งรูดนะคะ อืม เน้นวิ่งรูดหรือจับวิ่งในตารางก็ได้นะคะ ตัวที่มาบ่อยๆก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ลองเอาไปวิ่งรูดดูนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้มีแต่หุ้น วี ไอ พี เนาะ ก็ไม่เยอะ ไปแล้วค่ะทุกคน โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า